สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันเนาะ ว่าไพ่ จะให้พลังงานอะไรดีๆกับเรานะคะ มีแนวทางอะไรที่จะชี้แนะเรานะคะ เรามา ดูไปด้วยกันเนาะว่าเป้าหมายหรือโครงการหรือเจตนาที่เราได้สร้างสรรค์ผลงานไว้ หรือสิ่งที่เราคิดไว้ มันจะไปแบบใดนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยชี้แนะเป็นแนวทางให้เรานะคะ เรามาดูและเดินไปด้วยกันกับยายนะ ขอให้ ทุกคนตั้งจิตนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยชี้แนะเป็นแนวทาง ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายนะคะ ยายดีใจมากเลยที่เป็นกำลังใจให้ยาย ยายก็มีความสุขแล้ว ขอบคุณ YouTube ด้วยที่มี ให้ยายได้คุยกับ ทุกคนนะคะ ความฝัน ที่เราตั้งไว้ ความฝัน ที่เราคิดไว้ มันมีหลายเรื่องเลยนะ ที่เราคิดกันเนี่ย เราก็คิด ยายก็คิดหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ ความฝัน ความหวัง สิ่งที่เราคิดนะคะ ต่างคนต่างก็ ต้องการไปถึงจุดนั้นนะ เรามาดูกันว่าสามารถ มีผู้อุดหนุน ผู้อุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลือเราไหมนะคะ นี่ไง ขึ้นมาให้เห็นแล้ว คนช่วยเหลือเราก็มี คน support ให้เราก็มีนะ ขอให้ใจเย็นๆนิดนึง ยายก็ใจเย็นๆ ต่างก็ยายก็ยังมีเป้าหมายอยู่เหมือนกันนะ เรามาดูไปพร้อมๆกัน ขอไพ่เป็นกำลังใจ The Star เกิดขึ้นคือแสงแห่ง เล็กๆที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นนะคะ ยาย คิดว่ามันเป็นช่องทางแล้วสำหรับคนที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นทำอะไร คิดและทำอะไร ให้มันเป็นประโยชน์แต่ตนเองและครอบครัว มันมีแสงเกิดขึ้นแล้ว แสงแห่งความหวังนะคะ อันนี้คือไพ่แห่งความหวัง ตำแหน่งก็อยู่ อยู่ อยู่ความหวังด้วย วงล้อแห่งจักรวาลนะคะ ได้เกิดขึ้นกับเรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีความบังเอิญนะคะ ในโลกนี้เรามาดูกันว่า ไพ่ ที่เราจะต้องเผชิญต่อไปนี้คือวงล้อเริ่มแล้วนะคะ สิ่งที่คุณเริ่มคิดเริ่มทำอะไรนี่วงล้อหมุนแล้วนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาหมุนแล้วหมุนเพื่อให้คุณไปศึกษาเรียนรู้ ไปดูช่องทาง ถ้าอะไรที่ไม่รู้เราก็ไปหาผู้รู้นะคะ มันเป็นตำแหน่งที่เราจะต้อง ต้องการความช่วยเหลือจากคนคนนั้น เรามาดูอนาคตซิเมื่อเราศึกษาเรียนรู้อย่างถ่องแท้เรา หาจุดหลักของตัวเองได้แล้วเราจะเป็นยังไงเราจะประสบความสำเร็จด้วย ด้วยตัวของเราเองนะ ในอนาคตที่เราจะเดินไป เราจะต้องคิด และศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองนะคะอนาคตของคุณกำลังจะไปได้อีกไกลเลยด้วยการใช้เซนส์สัมผัสการ การศึกษาเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณยังไม่รู้คุณพยายาม ศึกษาให้ละเอียดและรอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องการงานนะคะ ขอให้ เราตั้งใจที่จะศึกษาและนำพามานะคะใช้สติสมาธิเมื่อเหตุการณ์หลายๆอย่างเริ่มต้นสำหรับคุณแล้วใช้สติสมาธิ คิด คิด คิดให้รอบคอบ มันเป็นโชคชะตานะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้โชคชะตาหนุนคุณให้มีความสุขความสำเร็จแน่นอนนะคะมันเป็น มันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่เราจะต้อง ได้รับในสิ่งนั้นนะคะแต่คุณก็ต้องมีหุ้นส่วนและคนที่ คอยสนับสนุนคุณด้วย นะคะมันเป็น มันเป็น มันเป็นทีมอะบางทีมันเป็นทีมนะอย่างอย่างเราอยากจะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเราก็ต้องมีทั้งหัวหน้าลูกน้องอะไรคนใกล้ตัวใช่ไหมคะเขาเรียกเป็นทีมฉะนั้นเราเราจะสำเร็จไปถึงตรงนั้นเราต้องดูจังหวะด้วยว่า เขา เขา support เราไหมคนไหนที่จะ support เราได้เราต้องไปตรงนั้นนะคะเราต้องเลือกเลือกด้วยนะคะบางครั้งถ้าจะให้ถึงจุดหมายเราต้องเลือก เหมือนเราเลือกคบคนนะคะ นะคะชีวิตทุกวันนี้ก็ต้องเลือกคบคนเนาะเรามาดูกันว่าความคิดความอ่านช่วงนี้ของเราจะเป็นอย่างไร อันนี้ คุณ เป็นไพ่ที่อ่านค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าเป็นไพ่ที่น่าตื่นเต้นมาก คุณ จะใช้วิธีตรงไปตรงมาไม่ได้ นะคะการที่คุณจะไปถึงเนี่ยไปถึงคิงถือถ้วยไปถึงสิ่งที่คุณหวังคุณจะต้องมีวิธีใดวิธีหนึ่ง เพื่อ เราอยากทำให้สำเร็จใช่ไหมคะ เราจะต้องทำวิธีใดวิธีหนึ่ง โดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ต้องใช้ต้องมีวิธีนะคะ ไพ่ได้ออกมาชี้แนะ เราก็จะได้รู้ไงว่าช่วงนี้เรา จะต้องมีวิธี เป็นไพ่ที่ให้บอกบ่งบอกถึงวิธีแก้ที่ว่า ในความคิดของคุณน่ะ คุณคิดอยากจะตรงไปตรงมา อยากจะแหมล็อกเขาไว้หรืออยากจะอะไรเขาไว้ แต่มันต้องใช้ วิธี อย่างเทคนิค พูดตามภาษา ทั่วๆไปเขาเรียกเทคนิค มันต้องมีเทคนิคบ้าง ในการที่เออ เวลาเราเข้าหาผู้ใหญ่เราก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไป แบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ แบบนี้คือยกตัวอย่างนะ เพราะเราต้องการความรู้ความความรับรู้จากเขา เราก็ต้องมีไปเนี่ยไพ่ได้สรุปออกมาว่าคุณต้องใช้วิธีนี้ คุณจะไปถึงนี้ดวงชะตาหมุน หมุนให้คุณมาเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรจุดเริ่มต้นตอนนี้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นะคะ ใช้ความรู้สึกความนึกคิด ความละเอียดอ่อน ไปจนถึงคิงถือถ้วย จุดหมายของคุณอยู่ตรงนี้ มีหลายสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ แต่คุณจะต้องทำตรงนี้ก่อน สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะบรรลุไปถึง สามถ้วยได้ คุณจะต้องใช้วิธีคิด วิธีอ่าน ให้ให้ มันมีเทคนิคอย่างที่ยายบอกนะคะ ดวงชะตาได้บ่งบอกให้คุณไปในแนวนั้นนะคะ มันเป็นโชคชะตานะคะ โชคชะตาช่วงนี้นะคะ คิดนิดนึงว่าวิธีใดที่จะทำให้ทุกอย่างมัน ผ่านไปโดยปลอดโปร่ง ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดอะไรขึ้นนะคะ ยายขอภาวนาให้คุณประสบความสำเร็จ อุดมสมบูรณ์เหมือนคิงถ้วยนะคะ เฉลิมฉลองมีความสุขเล็กๆ ดังสามถ้วยนะคะ เพราะโชคชะตาได้กำหนดให้คุณเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอให้โชคดีโชคดี สวัสดีค่ะ